อวยพรเขียวกุ้งครับรองผู้บังคับเรือนจำ ฐานทัพเรือสงขลานะครับนี่ก็ตัดสินประจำอยู่ที่ช่องแปด วันเสาร์วันอาทิตย์นะคุณป๋อง
ครับผมเอาละครับ ความหนุ่มความสดความสูงความยาวความใหญ่ครับ อยู่ที่นักชกมุมน้ำเงินครับนักชกเจ้าถิ่นครับลูกหลานจากเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป่าศูนย์การค้าแดนใต้จังหวัดสงขลาครับ
วันนี้ได้เปรียบได้สูงได้ลอยนิดนึงนะฮะสำหรับฝั่งน้ำเงิน จะเป็นอุปสรรคกับนักชกฝั่งแดงหรือไม่นะฮะติดตามครับ
เอาเตะตัดล่างครับชาติพยัคฆ์ครับ
เนี่ย
สายสูงครับเดโช ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับนักมวยในดวงใจนี่ชื่นชอบราชันรำมวยนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรครับ บัดซ้ายครับแต่ตัดล่างครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ ชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์มาครับที่ช่องเจ็ดสีครับฟอร์มล่าสุดของชาติพยัคฆ์ มาแทนด้วยนะครับวันนั้นครับ และก็ฉีกทุกกระเป๋าเลยครับพลิกเอาชนะพรเสน่ห์ไปได้อย่างสุดมันครับ วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องจะเป็นอย่างไรครับ
ก็น่า ครับก็น่าติดตามนะฮะวันนี้จะฉีกกระเป๋าทุกกระเป๋าที่นี่หรือไม่ นะครับติดตามนะฮะ ยืนไกลๆครับหาจังหวะออกอาวุธถีบไว้
อ่ะ ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับเนี่ยมวยไทยก็บอกว่าเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะครับ ขวาไปขวาคืนครับ จังหวะจะเตะขวาของเดโชครับเจอถีบทำลายจังหวะเอาไว้ครับ สายตาไหวพริบต้องรวดเร็วครับพยายามจะถีบหน้ามวยรุ่นพี่ครับแม่พยายามจะ กระตุ้นต่อมโมโหของชาติพยัคฆ์ นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยไม่รู้ว่าใครนวดใครแหละครับตอนนี้ครับบนเวทีเอามาแข้งขวาหมัดขวาพยายามแทงเข่าซ้ายครับตั้งแขนเอาไว้ เสียบซ้ายครับเดโชครับเจอชาติพยัคฆ์อัดคืนมาเหมือนกัน
ก็ยัง
ขยับเข้าไปครับ
สืบเท้าเข้าหา โดนเตะสกัดไว้
แม่เกมวันนี้ต้องบอกว่ายกแรกนี้ก็ออกอาวุธกันเร็วแล้วนะครับ โอ้ทำไม ทำไมเวลายกแรกมันนานขนาดนี้ครับ <laughs> โอ้ ท้ายๆครับหมดเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับนี่ก็จะสายเลือดแดนใต้เช่นเดียวกันครับสามคนบนเวทีนี้ ไม่มีผ่านเหล่าพากอมาจากภาคอื่นครับภาคใต้ล้วนๆครับ หมัดขวาเตะตัดล่างครับชาติพยัคฆ์ตีเข่าซ้ายครับเดโช เอาละครับดูว่า จะตีได้ไม่ได้ครับ คือต้องบอกว่าชาติพยัคฆ์เองก็ ล่าสุดก็เจอกับมวยเข่าครับอย่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ แต่ก็เอาชนะมาได้ครับมาดูว่ามาเจอมวยเข่าอย่างเดโชจะเป็นอย่างไร ศอกคืนด้วยศอก
เอาละครับ เริ่มจะท้าดวลชวนแลกเข่ากันแล้ว
สับมือชกนะครับเดินเข้าหาต่อครับเดโช ชาติพยัคฆ์ตัดล่างครับก็ชกละเอียดครับเนี่ยครับฮุกซ้ายแล้วก็เตะตัดล่างครับเจอหมัดขวาของเดโชอ้าวคล้องได้ครับคล้องได้คีบได้พาไปไหนพาไปไหนพาไปไหนตีไม่ตีโอ้โหแต่งตัวนานครับกรรมการก็เลยแยกครับ ก็ต้องรอจังหวะให้ดีแหละครับแม่จะไปตีสุ่มสี่สุ่มห้านี่หัวทิ่มหัวตามครับเจอเหลี่ยมของชาติพยัคฆ์ ล็อกได้ครับเดโชครับตีเข่าซ้าย ตีซ้ายครับ สองแล้วนะครับสามครับ ชาติพยัคฆ์โต้คืนด้วยเข่าขวาครับ ยัดขวาไปอีกทีหนึ่ง โอ้นี่เปิดเกมเร็วเลยนะครับทางด้านของเดโช เตะพับในครับชาติพยัคฆ์ ออกซ้ายหน้าครับเดโช เสียหลักเสียหลักขยับขยับหมัดขวาครับ เตะหลุด สร้างจังหวะกันอยู่ครับ ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่มีพัฒนาการของตัวเองเร็วมากครับคือเก่งขึ้นเก่งขึ้นแหละครับเดโช ป.บริรักษ์หรือว่าเดโชเล็ก ป.บริรักษ์ ดูว่าวันนี้จะผ่านด่านหินไปได้หรือเปล่าครับ เตะขานะครับเอาหมัดขวาของเดโชเตะซ้ายครับเกี่ยวได้หมัดซ้ายตรงซ้ายมาครับ ชกละเอียดครับวันนี้ชาติพยัคฆ์ ขยับ ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับ เตะขวาครับยกซ้ายบังได้ครับเดโช ศอกโอ้แหมจะโอ้ยเจอศอกซ้ายครับ อืมอาตีเข่าซ้ายครับทางด้านแม่ยังยิ้มได้อยู่ครับแต่ด้านของชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลครับ สตูลก็เมืองสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ครับ เมืองไก่ดำจำปาดะเอาขยับเข้าไปถีบซ้ายเอาหมัดขวาครับเดโชแม่แข้งขวาไม่เข้าครับชาติพยัคฆ์ถีบเจอศอกขวาครับแลกศอกครับชาติพยัคฆ์ศอกขวาศอกซ้ายคืน มันต้องจังซี่จังซี่แหละครับอับเสียง เอาละครับยกที่สามครับ สามนาทีทองครับอ่ะโดนกระจับเล็กน้อยครับ ก็ ของรักของหวงครับของรักของหวงครับต้องต้องแน่ใจว่าไม่มีอะไรเข้าวินครับ ไม่งั้นละเขียวครับเขียวยันหน้าครับเอาฮุกซ้ายซ้ายตรงครับหมัดขวาครับ พยายามใช้ความเร็วความปราดเปรียวนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็มีวิธีชกให้ชนะคู่ต่อสู้ได้ครับ มวยไทยมีทั้งศาสตร์มีทั้งศิลป์ คล้องได้ครับ ตีเข่าขวาครับเดโชเล็กเจอซ้ายโต้จากชาติพยัคฆ์ โอ้ยเอาเดินครับ ขยับเข้าไปซ้ายครับเจอศอกขวาเจอศอกซ้ายโต้โอ้โหได้ศอกขึ้นศอกครับ ยัดซ้ายหมัดซ้ายครับแม่ติดท่อนแขน ตีเข่าขวาครับชาติพยัคฆ์เดโช เดโชเดโชขยมขยม กรรมการแยกมาครับ ขยับเข้าไปครับ หมัดหมัดไม่ถึงครับเจอถีบเอาไว้เตะขวาสูงครับเดโชหมัดขวาซ้ายขวาครับเจอศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ยัดซ้ายครับซ้ายแล้วแช่เอาไว้เจอซ้ายของเดโชคืนเด้งตีเข่าขวาครับ กรรมการแยก โอ้ยแทงซ้ายแทงขวาครับเอาโต้ยเสียหลักไปเล็กน้อยเจอแข้งขวาครับเตะขวาเข้าไปครับชาติพยัคฆ์ หมัดขวาครับปลายปลายหมัดของเดโชเตะซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายครับ ศอกขวาศอกซ้ายโอ้ยแหกไหมแหกไหมแหกไหมหน้าแหกไหม โอ้เป็นการเข้าเบรกที่ดีของชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลครับ โอ้ยศอกครับ เตะขวาครับยังเหนียวครับศอกซ้ายของชาติพยัคฆ์ ตั้งแขนดัน ดันตีเข่าขวาครับเจอเข่าซ้ายโต้จากเดโชเข่าซ้ายมาเข่าซ้ายคืนศอกซ้ายศอกซ้าย เด้งตีเข่าขวาครับ กรรมการอวยพรครับแยกออกมาครับ เตะขวาครับหมัดซ้าย ศอกซ้ายศอกซ้ายคืนศอกมาศอกคืน ตีเข่าขวาครับ อ่าเนี่ยครับ เสียเปรียบตัวเล็กแต่ว่ามีความเร็วครับ ศอกซ้ายครับและเหลี่ยมนี้โอ้ยเหลี่ยมตัวดีอ้าว ไม่ครับ ศอกมาคืนศอก เข่ามาคืนเข่า ตีเข่าซ้าย โอ้โห จบจากเอกที่หนึ่งครับเดี๋ยวมาดูเอกสองครับ เพชรซีด้ากับบุญชนะและเอกสามวันนี้หยกพลันชัยใส่กับกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง เข่ามาคืนเข่าครับ เดินเข้าหานะครับ แทงเข่าขวาครับเดโชตีซ้ายครับดูกันยาวๆครับนี่เป็นยกที่สี่ครับ โอ้ชาติพยัคฆ์เด้งตีขวาครับพยายามยกซ้ายบางครับ กระทุ้งมากระทุ้งคืน เตะซ้ายครับเจอเตะขวาขึ้นไปครับเตะขวาครับเดโชครับหมัดขวาเตะขวาไป งัดศอกขวาเจอศอกซ้ายคืน แทงซ้ายครับเดโชครับ แต่ว่าชาติพยัคฆ์ก็เด้งตีเข่าขวาครับ ตีขวาครับเตะขวาครับ เตะซ้ายแทงเข่าขวาอ้าวแทงขวาได้ครับชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายไม่ถึงครับ ตีเข่าซ้าย กรรมการแยกมาครับกรรมการแยก อวยพรเขียวกุ้งแยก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 เดินต่อครับศอกขวาหมัดขวาเตะขวาครับบวกหมัดซ้ายแทงเข่าขวามาแทงเข่าซ้ายซ้ายลักคา พลิกมาล้มไม่ล้มโอ้เตะขวาไม่ถึง แทงเข่าซ้ายไว้ครับชาติพยัคฆ์ คล้องได้คล้องได้ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายแล้วเจอซ้ายคืน เข้มข้นเหลือเกินแล้วนะครับ เนี่ยครับมวยไทยนี่ยิ่งมากยกยิ่งเข้มข้น เตะขวาครับถีบซ้าย เจอศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายโต้ เข่าขวาของชาติพยัคฆ์ครับ กรรมการอวยพรครับแยกออกมาครับ เตะซ้ายครับหมัดขวาเจอศอกซ้ายเตะขวาไว้หมัดซ้ายเตะขวาครับเดโช เตะขวาครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้เอายังไงแล้วโอ้ยแล้วเตะขวาคืน ก็โอ้ยได้แข้งขวาคืนมาครับแทงเข่าขวาครับชาติพยัคฆ์ กรรมการแยกมาครับกรรมการแยกมา หมัดขวาไม่ถึงแก้แข้งขวาไม่ถึงครับเตะขวาครับเตะขวาครับ เด็กเตะขวาครับชาติพยัคฆ์เตะซ้ายคืนครับเดโช ซ้ายครับ เกี่ยวได้เกี่ยวเชือกตีเข่าขวา กดแขนเอาไว้ครับกดแขนเอาไว้ หมดยกที่สี่ นี่คือผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมหกสมัยของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ลุยหนักเลยนะครับทางด้านของเดโชครับเตะขวาครับเจอเข่าซ้าย ตั้งแขนแทงซ้ายซ้ายมาซ้ายคืน เตะซ้ายเอาซ้ายหลุด ขยับเข้าไปครับ เตะขวาไม่ถึงซ้ายปลายๆครับ ซ้ายขวาครับโอ้ยบวกศอกซ้ายเหลี่ยมนี้ โอ้โหเอ้า กรรมการล้มไปแล้ว ขยับเข้าไปครับ เตะขวาพยายามแทงเข่าซ้าย กรรมการแยกมาครับกรรมการอวยพรเกี่ยวกุ้งนะครับนี่ครับ กรรมการก็ต้องถึงลูกถึงคนนะครับ ไหวพริบความเร็วต้องได้เอาเตะมาโอ้โห แม่ชุดนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ออกซ้ายไปครับ เดโช ชาติพยัคฆ์ พยายามจะกินเหลี่ยมกินทรงแทงขวาละคาแข้งขวาของเดโชเตะขวาขึ้นมาครับชาติพยัคฆ์ ใครออกก่อนครับใครออกก่อนครับขยับขยับอ่าเตะขวาครับชาติพยัคฆ์ก็พยายามยกสายบังเอาไว้ อ้าวแข้งมาคืนแข้ง เดโชยังเดินต่อนะครับเตะขวามาขวาโต้อ้าวแม่แข้งนี้หลุดครับ อ่าแข้งซ้ายนี้ไม่เข้า แข้งขวาสูงครับ มาเตะขวาครับเตะขวาครับ มาแล้วครับเดโชไม่เข้าแล้วนะครับ ชาติพยัคฆ์ก็ไม่เข้าต่างคนต่างชูมือมั่นอกมั่นใจแต่เชื่อผมเถอะ รอให้กรรมการชูดีที่สุด ปรบมือสิครับรออะไรครับปรบมือหน่อยครับให้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานครับขอบพระคุณมากๆครับ กรรมการอวยพรเกี่ยวกุ้งครับรวบรวมคะแนนครับ และก็ หันไปชูมือให้กับ นักชกมุมแดงครับ ชัยชนะไปอยู่ที่อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลครับชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูล พี่น้องพี่น้องครับ เดโชน้ำเงินนี่ลูกหลานจากจังหวัดสงขลานะครับจะไม่ส่งเสียงเชียร์กันหน่อยเหรอครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ามา ก็ก็น้อยกว่าสงขลาเนาะ
รู้รู้สึกจะสิบกว่าคนเนี่ยที่มา <laughs> เสียงน้อยจัด
<laughs> แต่เสียงดังมาก ตอนนี้ผู้บรรยายนี่หูอื้อไปหมดแล้วครับ
<laughs>
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับอย่าดูแต่มวยบนเวทีครับดูน้องพิตตี้ถือป้ายบอกยกด้วยครับ นี่ต่อไปยกที่ห้า ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเดโชปอบริรักษ์และก็ ยินดีกับชัยชนะของชาติพยัคฆ์ด้วย